ยิ่งมีค่าเจ้าของก็ยิ่งหวง ไอ้นกแก้วโตนี่มันก็นั่งหงอยอยู่ในกรงเนี่ย จนกระทั่งนกแก้วมันเริ่มเบื่อ อ่าบอกว่าโอ้ ท่านเอ้ยท่านเอ้ยท่านเนี่ยไปฟังเทศน์ฟังธรรมไปวัดไปว่ามาเป็นประจำได้ธรรมะมาบังหรือบ่ ผู้ใต้ผู้นั้นจะบอกว่าได้ ได้ธรรมะเรื่องบ่ยึดมั่นถือมั่น นกก็เลยบอกว่าเอาถ้าจังสั้นปล่อยไข่ซะปล่อยไข่ไปซะอย่าสู่มายึดมั่นถือมั่นกับนกแก้วตาดำๆเลย ผู้ใต้ผู้นั้นเราก็บอกบ่ได้บ่ได้ปล่อยโตไปเฮาก็เหงาที่ นกแก้วก็เลยเสนอว่าเอาจังซี่ มือต่อไปเนี่ยถ้าเจ้าเอ่อไปแล้วนี่ให้ไปถามปัญหากับเอ่อย่าคู่เพิ่นเด้อว่าเฮ็ดจังไดมันจึงสิหลุดพ้น ผู้ใต้ผู้เป็นเจ้าของนกแก้วก็รับปากนกแก้วว่าเออสิถามตามนั่นละ มือต่อมา เล่าก็เลยไปวัด หลวงพ่อย่าคู่เพิ่นแก่เทศเทิงธรรมะ ญาติโยมก็ฟังเต็มศาลายังบ่ทันจีญาคู่เพิ่นสิลงจากธรรมะ ผู้ใต้ผู้เป็นเจ้าของนกกะยกมือถามปัญหาเพราะคิดฮอดเจ้านกแก้วมันอุตส่าห์ฝากมาถาม ก็เลยบอกว่าโอ้ข้าน้อยมีคำถามก็คืออยากรู้ว่าเฮ็ดจังไดมันจึงสิหลุดพ้น พอได้ฟังคำถามนี่ญาติโยมโตโปโตกันญาคู่เพิ่นสุดหัวข้อตกถึงธรรมาสเลย บ่เว้าบ่จา ญาติโยมถึงศาลาก็เลยด่าผู้ใต้ผู้นั้นที่ถามบ่ฮู้จักกาลเทศะ และก็ไล่เล่าลงจากศาลา เล่ากลับไปบ้านเจ้านกแก้วดีใจก็เลยถามว่าได้คำตอบหรือยังเออ ผู้ใต้ผู้นั้นแล้วก็บอกว่าโอ้ญาคู่เพิ่นบ่ตอบเพิ่นนั่งข้อพับโตเอียงบ่เว้าบ่จาโอ้แย่จริงๆโตนี่ตั้งคำถามยากญาคู่เพิ่นก็เลยบ่ตอบ ผู้ใต้ผู้นั้นแล้วก็ด่านกแก้วแล้วก็แยกย้ายกันไป คืนนั้น เล่านอนบ่หลับนอนหลับยากตื่นขึ้นมาย่ำเมื่อเช้ากับเป้าไปคุยกับนกแก้ว เห็นเจ้านกแก้วในกรงสยายปีกปากอ้าตาเหลือกนอนนิ่ง เล่าก็ตกใจเปิดกรงหยิบนกแก้วไปวางไว้เทิงโต๊ะหันไปหาอุปกรณ์เพื่อติดตรวจว่าตายหรือยังหันมาอีกเทื่อนกแก้วมันบินหนีไปเกาะเทิงยอดไม้ เราก็เลยด่าเลยผู้ชายผู้นั้นบอกว่าโอ้ยเจ้านกแก้วขี้โกงนี่แกล้งตายหนีไปได้จังไหนเป็นหยังจึงเฮ็ดจังซี่ว่าซั่น นกแก้วก็เลยบอกว่าอ้าว เออยาคู่เพิ่นสอนเฮา เพิ่นสอนตอนใดกะตอนที่เพิ่นข้อพับเครื่องธรรมาสนั่นละ ยาคู่เพิ่นทำทาข้อพับสุดห่วง แสดงว่าเพิ่นให้ปริศนาธรรมมาว่าถ้าสิหลุดพ้นจากกรง ต้องแกล้งเฮ็ดข้อพับ เฮาก็เฮ็ดตาม โอ้ยาคู่เพิ่นเทศดีอีหลีข้าวหนาเวลาไปฟังเทศให้ตั้งใจฟังแล้วก็นำไปปฏิบัติบ้างเด้อมันสิได้หลุดพ้นเอาละมื้อนี้ขอลาไปก่อนละว่าซั่นเห็นบ่ล่ะญาติโยมโซโกโซคอนนี่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เพิ่นเล่ามานี่ล่ะคนเฮา บางเทื่อเอ่อมันยังยึดมั่นมันยังถือมั่นมันยังมีอีหยังอยู่ในจิตในใจมันก็เลยบ่หลุดบ่พ้นเนี่ย เพิ่นจึงบอกว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงบ่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะว่าในที่สุดมันต้องปล่อยวางไปเบิด แม้กระทั่งชีวิตของเฮาเด้ยามที่มีชีวิตอยู่ ต่อสู่แข่งแย่งแข่งขันลาภยศสุขสรรเสริญแสวงหาแล้วแสวงหาอีก เอ่อเป็นอย่างไรล่ะญาติโยมโอ้มันบ่มีอีหยังตามเฮาไปเด้ญาติโยมเอ่อเพิ่นสอนพวกเฮา อย่าไปยึดอย่าไปจดจำในสิ่งที่บ่ดีให้หลาย บางเทื่อนี่มันมีความโกรธความแค้นมันเครื่องบ่ใดก็ให้อภัยกัน เพราะเฮาบ่ฮู้ได้ว่าสิอยู่ได้เห็นหน้าขึ้นดีกันหรือบ่นี่ล่ะ ควรไขว่ทำความดีตั้งแต่มื้อนี้เดี๋ยวนี้ผู้ใดสิฮู้ ว่า ย่ามใดความล้มหายตายจากมันสิมาฮอดมาถึงเนี่ยชีวิตเนี่ยมันบ่แน่บ่นอนเด้ญาติโยมโซโปโซคอนชีวิตเนี่ยมันบ่แน่บ่นอนพระพุทธเจ้าเพิ่นจึง บ่ให้เฮาประมาทนี่แหละอย่าประมาทเฮาต้องบ่ประมาทเฮาต้องมีชีวิตอยู่แบบฮู้เท่าฮู้ท่านมีความสุขตามสมควรแก่อัตภาพเหตุความดีเอาไว้ เพราะว่าชีวิตมันบ่เที่ยง ถ้าฮู้จังซี่แล้วก็อย่าสุไปยึดถืออย่าสุไปยึดมั่นถือมันโดยเฉพาะอารมณ์ของเฮาเนี่ยเวทนาคือความรู้สึกตอนนี้มันสุขหรือทุกข์ เมื่อยหรือบ่ เมื่อยมันก็บ่เที่ยงเป็นทุกขเวทนาปรับอิริยาบถมันก็เศร้าเมื่อย ความสุขก็บ่เที่ยงจักพักหนึ่งมันก็ดับไปกลายเป็นเบื่อกลายเป็นเซ็งแม้กระทั่งความรู้สึกใดๆที่เกิดขึ้นเฮาก็อย่าไปยึดเด้เนี่ยในชีวิตบางเทื่อเนี่ยอยากหลุดพ้นเนี่ยต้องปล่อยว่างเพิ่นว่าจังซั่นเด้เอ่ออย่างเช่นความโกรธอาฆาตพยาบาทมันบ่เที่ยงโกรธจักข้าวมันก็ดับพยายามคิดให้โกรธใหม่เดี๋ยวมันก็ดับเมื่อมันดับปล่อยมันไป เอาเมตตาความหักเอากรุณามาแทนที่ไล่ความบ่ดีไปจากชีวิตเห็นบ่ล่ะญาติโยม สิ่งเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเพิ่นจึงสอนเด้ญาคู่เพิ่นจึงสอน สอนอย่ายึดมั่นถือมั่นปล่อยมันไปเนี่ย แต่ที่เฮาตัดบ่ขาดเพราะว่าความเคยชิน ความคิดว่าเฮ็ดบ่ได้ บ่ฆ่าสัตว์บ่ลักทรัพย์บ่ประพฤติผิดในกามหูทั้งหมดแต่ว่ามันอดบ่ได้ คือจังกับสร้าง เบิ่งการแสดงสร้างญาติโยมเคยคิดบ้างบ่ พอแล้วการแสดงเขาก็เก็บสร้างไว้หม่องใดสร้างโตใหญ่ใส่คอกไว้อย่าคิดว่าสิอยู่ได้ ต่อให้เอาทอนซุ่งไม่เฮ็ดเป็นหัวซุ่งตั้งต้นมันยังยกได้ถอนตั้งย่วง คอกถังสร้างบ่ได้แจ้งสั่น สร้างมันอยู่ได้จังไดจึงบ่หนีไปสังเกตที่ขาหน้า สร้างข้างข้างใดข้างหนึ่งของ ขาสร้างนี่สิมีโซ่ลามไว้เด้โซ่ที่ผูกขาสร้างเขาไปลามไว้กับหลัก หลักกับบ่ใหญ่ สร้างมันก็ซื้ออีหลีถ้ามันกระตุกหน่อยเดียวซุ่งก็ดีกกไม่ก็ดีมันก็หลุดกระจุยกระจาย แต่ว่าสร้างมันบ่กระตุกเพราะว่าความเคยชินนี่แหละเห็นบ่ล่ะญาติโยมตัวโปโซก้อน ชีวิตของพวกเฮาคือกันเด้เนาะต้องลบต้องหลีกต้องเลี่ยงอันใดที่มันบ่ดีบ่งาม กำจัดมันออกไปนี่ล่ะอันใดมันขี้ให้อยู่ในโตในตนอีหยังที่เป็นความบ่ดี ยังเอานิสัยมันบ่ดีอารมณ์มันบ่ดีเลิกไปบ้างปล่อยไปบ้างว่างไปบ้าง อย่าง อบายมุขเนี่ยญาติโยมมันเป็นทางแห่งความเสื่อมทิมไปให้มันได้เด้ ญาติโยมโซโปโซก้อนทิมไป เอ่อทิมเผามันทิมเนี่ยผีทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่เพิ่นเว้านี่ผีหกโตเนี่ยญาติโยม ผีที่หนึ่งชอบดื่มสุราเป็นอาจิน ไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหารผีที่สองชอบท่องเที่ยวยามวิกาลไม่รักลูกรักบ้าน ของตน ผีที่สามชอบเดี่ยวเที่ยวดูการละเล่นไม่ละเว้นบาคลับละครโขนผีที่สี่คบคนชั่วมั่วกับโจรหนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดิน ผีที่ห้าชอบเล่นไพ่เล่นหวยเล่นม้ากีฬาบัตรสารพัดตัวโปไฮโลสิ้นผีที่หกชอบเกียจค้านการหากินมีทั้งสิ้นหกผีอัปรีเอ่ยนี่แหละญาติโยมเห็นบ่ล่ะเอ่อบางเทื่อก็ทำลายของบอดีเอ่อคือทำลายเอ่อ สิ่งที่มันเอ่อคือจังกับมันเป็นผีที่หลอกหลอนเฮาเห็นบ่ล่ะทิมญาติโยมตัวโปรดว่าก่อนสิ่งทั้งหลายทั้งปวงบ่ควรยึดมั่นถือมั่น โดยเฉพาะสิ่งที่มันบ่ดีอย่าไปเก็บไว้เด้ปล่อยมันเอ่อคือจังกับสร้างที่มันสลัดออกจากหลักที่ปลูกไว้จังสั่นล่ะญาติโยมนี่ล่ะจึงว่าให้เอาธรรมดาของชีวิต เอาคุณงามความดีเนี่ยญาติโยมเอาสิ่งที่มันเป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยใส่กระตนกระโตของเฮาเนาะ ชีวิตมันเป็นจังสันเด้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยให้หูจักในการดำเนินชีวิตให้หูจักในการปฏิบัติกระตนกระโตของเฮา ดูแล ให้เห็นว่าเออสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยญาติโยมเนาะ มันอยู่ในกระตนกระโตของเฮาเนี่ยมันเออบ่มีอีหยังเด้ญาติโยมที่มันจีรังยั่งยืนน่ะนะ ถ้าแม่นเฮาอยากหลุดอยากพ้นเนี่ยมันต้อง หูจักในการปล่อยว่างเด้เนาะถ้าบ่ปล่อยว่างมันก็หนักล่ะถ้าปล่อยว่างว่างแล้วก็มันก็เบาเด้เนี่ยสิ่งทั้งหลายเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงทำกิจการให้มันสำเร็จด้วยความบ่ประมาทเถิดนี่แหละญาติโยมเนาะ